สวัสดีครับ วันนี้เข้าสวนมาดูผักที่ปลูกไว้ โอ้ สุกินี่ยักษ์ โตแล้ว ต้นใหญ่มาก ตัวนี้ก็เริ่มออกดอกแล้ว เอามันหนึ่งกินได้ดิเนี่ยนะดอกมันเพิ่งส่ง ต้น ต้นมะเขือกันไงล่ะครับ โอ้ เป็นหมากแล้วตัวนี้ใกล้จะเป็นหมากแล้ว ต้นมะเขือ ใบโอบะครับ สะระแหน่ก็งามแล้ว ผักชีเป ขึ้นช่ายก็ใหญ่ ผักแพรว มะถั่ว โอ้ เจอเย็นบ่วะ เอ้า คือใหญ่บ่พอ บ่ทันกันวะ โอ้ อุดม สงสัยได้ปุ๋ยหลายเลยนี่ เป็นหมากหลายอีหลี อืม สุกินี่ ผักแพรว พี่น้องเอ้ย ผักเสี้ยน เป็นหมากเลยนี่ อันนี้ผักน้ำ ผักน้ำ ผักเสี้ยน เอา เอาพันธุ์มันไว้พอดีละ อิหยังวะ มีแต่ดอก บ่มีหมากบ่มะเขือตัวนี้ นี่ต้องมันอดน้ำจักหน่อยบ่จึงสิเป็นหมาก โอ้ย ต้นนี้งามแล้ว หากงาม สุกินี่ ฝั่งนี้ก็ได้กินหมากสองสามหมาก เน่าตายเลยบัดนี้ หยังน้อ ต้นดิน เน่าแล้วพี่น้องเอ้ย ต้นใหญ่โพดบ่นี่ บ่เป็นเลยฝั่งนี้บัดนี้ โอ้ นี่ก็งามแล้ว มะเขือใหญ่ซื่อเลยบ่เป็นหมาก งงเลยพี่น้องเอ้ย หมากอึอุ่นหมากอิหยัง ต้นใหญ่แล้วมะเขือ ต้นมะกอก สุดยอดเลย ฝนตกขึ้นมัน ไปไสบ่ได้เลย อากาศเริ่มเย็นแล้ว โอเคครับ